วันนี้เรามาต่อกัน อี พี ที่เจ็ดนะครับ นี่ครับผมวันนี้นะครับผมนะครับได้ทำเต็มอุ้ยตกนะ เฮ้ย ปึ๊บ เฮ้ยปึ๊บอ่ะร้อยมา มาเราจะมาขุดตามหาว่า Warden กัน มาดูกันว่าภารกิจของเราจะสำเร็จหรือไม่ มาดิ เฮ้ยอูฐมันจะมานอนอะไรตรงนี้วะเนี่ยออกไปออกไป เอาอาหารมากินก่อน ช่วงนี้กำลังหิวข้าวนะฮะ มา โอเคเต็มหลอดแล้วเต็มกราฟแล้วรอบนี้ ได้เวลาขุดหินต่อไป ขุดขุด ปั๊บ อ่าเรียบร้อยเฮ้ยสไปเดอร์แมงมุมว่ะเฮ้ยสไปเดอร์แมนว่ะ นี่มันคือซูเปอร์ฮีโร่ในตำนาน เอาเราไปตีผึ้งทำไมเนี่ยโอ้โหโอ้โหแล้วดูมัน มันลุมเลยทั้งพิษทั้งผึ้งทั้งแมงมุม แมงเอ้ย โอ้ อยู่ไหนวะโอ้ อ๋อไต่เป็นสไปเดอร์แมงมุมเลยนะ จะต่อยผมไหมเนี่ย เฮ้ยจะตายจะตาย เฮ้ยผมจะตายท่านผู้ชมเฮ้ยผมจะตายอย่าตายเราต้องมีชีวิตยืนยาวถึงเอ่อถึง Warden โกนะฮะ เดี๋ยวนะ โอ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้ น่าจะตกแต่งอันนี้นะครับที่ป้องกัน เออนี่ สวย ที่ป้องกันนะครับ อ่าเราตกแต่งด้วยดินนะฮะเพราะเรามันขั้นเทพไงไม่ได้ขั้นขั้นดอยเท่าไหร่ เฮ้ยออกไปดิไออูด ไออูด ออกไป ออกไป สวย อู้ นี่ยังจะไปตีแมวอีก มาเรามาขุดบล็อกไม้กันนี่แหละครับคือ step โอเค เฮ้ยอุ้ยนี่มันเกิดแล้วนี่หว่า อุ้ยเราไปตีมันด้วย เราต้องต่อบล็อกเป็นวงเวียนอย่างนี้ อ่าเขาเรียกว่าเวียนวงครับไม่ใช่วงเวียน ต่อบล็อก ปึ๊บอ่า เรียบร้อยตรงนี้คือน่าจะเป็นทางลงนะครับ นี่ตรงนี้คือทางลงไปเก็บนะฮะ ผมจะไปขุดข้างบนนะส่วนนี้คือบล็อกต่อขึ้นไปนะครับเราต้องสร้างเป็นบันได เรียบร้อย เรียบร้อยติด โอเคนี่ครับ แล้วขึ้นมาขุดด้านบนนะฮะ อ่า เราต้องวางบล็อกอุดไว้ไม่ให้พวก monster นะครับมันเกิดอย่างนี้ เรียบร้อย เราสร้างสนามพลังงานเสร็จแล้วครับท่านผู้ชม อ่าแล้วก็ขุดต่อไป มาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดไหม เฮ้ยตัวอะไรวะค้างคาวเอ้ยไม่ใช่ค้างคาวดิ มันหมีแกสลี่ อุ้ยหมีแกสลี่ ติด โอเคครับ โอ้มันมันกินกระต่ายผมไป ไม่เป็นไรขุดต่อไป กระต่าย โอ้ย อะไรกระต่าย กระต่ายอีกแล้ว โอ้ย ขุดข้างล่างดีกว่านะครับ มันดูมันง่ายกว่านะฮะ จะตายอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้ย เราทิ้งอาหารทำไมเนี่ย โอ้ ชีวิตนี้ มา เอาอาหารออกมา แล้วก็ชิม ชิมอย่างอร่อย ขุดต่อไปนะครับ นี่คือชีวิตจิตใจของเรา เฮ้ย มันมีบล็อกไม้แบบนี้ด้วยเหรอวะเนี่ย น่าจะมีแหละมั้ง บล็อกเหล็ก บล็อกทอง ทอง แล้วทอง แล้วก็ ดินแดง หิน ดินแดง ทอง เหล็ก ทรายแดง นะฮะ สไปเดอร์แมงมุม มีดาบ enchant แต่สองทีตายอะน้อง วาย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  โอเค จบแล้วนะครับ ไปเราขุดทองต่อ ทราย เดี๋ยวก็ทอง นี่เราขุดต่อไป ปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ ตอนแรกตอกแตก เอ้า เฮ้ย หาย อะไรวะ เฮ้ย บล็อกหาย อ๋อ นี่ไงบล็อก แม่งบล็อกเป็นรั้วเลยว่ะ อ่า ได้กล่องละ โอ้ แบบมีอะไรบ้าง เปิด อ๋อ เปิดไม่ได้ต้องหายย่อก่อน อ่า มีรางรถไฟแล้ว เออ ทีนี้แหละผมมีงานแล้ว จะได้เอามาต่อเล่นละ อ่า มีแอปเปิลทอง เฮ้ย เวอร์จัด แล้วก็มีน้ำยงน้ำยา นะครับ เออ ว่าน้ำยามันเป็นอะไรวะ เป็นอาหารเหรอ น่าจะเป็นอาหารนี่ อาหารสีทอง แล้วก็แอปเปิลทอง แครอท หนังกระต่าย ข้าวนี่เก็บไว้นะ วัชพืชนะครับ วัช เอ้ย วัชพืช เราต้องเก็บไว้ตรงนี้ อ่า เฮ้ย เสียงซอมบี้เหรอ อ๋อ ซอมบี้มาจากตรงนู้น อ่า เราเก็บของมั่วก่อน โอ้ เต็มละ โอ้ เต็มละ แม่งเต็มทุกอย่าง คือแบบ แม่งเต็มทุกอย่าง ไม่เป็นไร ผมมีนี่อยู่ บล็อก เก็บมา แล้วเราก็ไปเก็บมั่ว โอ้ กระตุกโคตรกระตุกอะตอนเนี้ย เนี่ยวางของไว้ตรงเนี้ยโคตรกระตุก ว่าจะย้ายของก็ย้ายไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเราย้ายของเนี่ยเราต้องทุบทั้งหมดที่มีนะฮะ แล้วก็ย้ายของออกไป ซึ่ง เอ่อ เราทำแบบนี้มันดูผิดปกติไปหน่อย เดี๋ยวผมจะทำคลิปย้ายของไว้ทีหลังนะฮะ อ่า เรียบร้อยแล้วก็ไปขุดต่อ ขุดเหล็ก ขุด redstone ดินแดง ดินแดง หิน ดินแดง redstone หิน ดินแดง เฮ้ย อะไรวะ ต่อ เฮ้ย แม่งแล้วมันก็ติดอยู่ในเนี้ย โอ้ย ชีวิตนี้ แล้วก็ขุดต่อไปตรงนี้แหละ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดแหละ เอ้ย แพนด้า โอ้ย อูฐสองตัว โอ้ย ชีวิตนี้มีแต่อูฐสองตัว อูฐผมก็มีเยอะแล้วนะ โอเค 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 มาดิขุด แล้วน่าจะสร้างทางเดินใต้ดินนะครับเฮ้ย ติดบั๊ก ขุดต่อไป ขุด ขุดทองนะครับ แล้วก็ต้องขุดเพื่อเอาชีวิต โอ้ย อืม อืม ตายซะ อย่ามาล้อเล่นกับระบบนะบอกให้ ขุดต่อไป ขุดทราย ขุดทราย สักพักวาเดนโผล่มานี่ฮาเลยนั่นเนี่ย โอ้แล้ว แล้วเราไปขุดคออูฐเงี้ยมันจะขุดได้เหรอวะ เฮ้ย อะไร อะไร แม่นเหรอ อืม ต้องสร้างทางเดินใต้ดินละ ไม่งั้นไม่รอดแน่เลย นี่ทางเดินใต้ดิน อ่า ทางเดินใต้ดินของผมนะครับ มันจะมีทางเดินใต้ดินด้วยนะครับ แล้วผมสร้างอะไรของผมเนี่ยดูดิ อืม เลย เละหมดละ เละหมดละ ทรงนี้เละหมดละ ขุดก่อน โห เละหมดเลย บ้านผมนะฮะ อยู่ดีไม่ว่าดี สร้างมาซะเละเลย ออกไปอูฐถือว่าขุดให้แล้วนะ ไม่ออกตีตายนะบอกให้ ผมให้เวลา สาม สอง หนึ่งครึ่ง ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุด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 ห้า ศูนย์จุดศูนย์จุดสี่ โอ้ย ไม่ออกไปวะ อ้า อ้า อ้าว อ้าว ตายซะไอ้อูฐ เฮ้ย นี่คือประเด็นนะครับ ผมมีประเด็นกับอูฐนะครับ ชีวิตจิตใจมีแต่อูฐ เพราะทำให้ผมนั้นเจอแต่อูฐ พบประสบเจอแต่อูฐ โอเค โอเค เฮ้ย กล่อง โอ้ย ชีวิตนี้ก็ได้รางรถไฟแล้วก็ได้ emerald ไม่รู้ emerald มันทำอะไร เอ บี ซี ผมไม่รู้มาจากไหน เฮ้ย ได้ของแรนะครับ อ่า แล้วผมได้ภารกิจแล้วครับ คุณต่อไป กล่องนี้ไม่จำเป็นละ ออกไป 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 redstone สีแดง ปึ๊บ ปั๊บ ขุด ทอง เหล็ก เอาไม่ใช่เหล็กทาน เหล็ก โอ้ย หินดำๆนี่มันเรียกว่าอะไรวะ ไม้เหรอ ไม้ดำ แล้วก็ทะเลทรายแล้วกัน อ่า เรียบร้อย ขุดต่อไปนะครับ แบบไม่มีที่สิ้นสุด โห ถ้าผมตายเวลหายหมดเลยนะเนี่ย ขวานผ่าซาก นะครับ ไป ขุดต่อไป โอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ย บล็อกดำๆมันคือบล็อกอะไรวะน่ะ เฮ้ย เพชร สวย เฮ้ย โห นึกว่าอะไรวะ เบสล็อก เฮ้ย ทำไมอูฐมันเยอะจังวะเนี่ย เฮ้ย ซอมบี้เด็ก เฮ้ย ซอมบี้เด็ก อย่าบอกนะมันขี่แมวผม เฮ้ย มันขี่หมีผม เอาดิ เอออย่ามาขี่หมีผมนะผมไม่ชอบผมบอกเลย ซอมบี้ทะเลซอมบี้ทะเลซ้ายเหรอซ้ายเหรอดาบเป็นชาร์จดาบเป็นชาร์จเปี้ยงเปี้ยงโหอึดถึกทนเฮ้ย ไอ้นี่มันตีผมเหรอตีผมเหรอได้ มันคือหมีกิสลี่ ที่มันคู่กับ Siren Head อะ โอเคเรามาขุดต่อกันเถอะ โอเค เฮ้ยไอ้อูฐ ออกไปสิเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะผมขุดได้ Siren Head ท่านผู้ชม แล้วดูมันดูมันทำ ตีได้ไหมเนี่ยลองตีสิ เอาเฮ้ยตีปุ๊บหายเลย เฮ้ยแบบนี้มี Siren Head ด้วยโคตรเบอร์เลย โอเค โอเคโอเคโอเคดีนะมันไม่ทำร้ายผมไซ อ้าวอูดออกไปดิอูด อูดรู้ตัวไหมกำลังจะตายเนี่ย ได้กล่องมาละ สงสัยอูดมันยังไม่รู้ตัวว่ามันกำลังจะตาย อ่าได้ได้บล็อกบล็อกโอ้โหน้ำยาเพิ่มเวล ดีแล้วสับไม่ระเบิดนะฮะผมจะย้ายของเข้าไปในเล้าไก่ของผมนะฮะ ในเล้าไก่นี่แหละเล้าไก่ โอเค ผมรู้แล้วทำไมมันกระตุก อืมนี่แหละทำให้มันกระตุกได้นะครับ มาดิมาดิ มีโล่ไม่เคยกลัว โอ้ย โอ้ย แม่งเอ้ย ของเต็มแล้วของมาเก็บในนี้ก่อน นี่หายกระตุกเลยครับ คือแบบ อุ้ยเอมเมอรัลด้วยมีเพชรด้วยเก็บของมั่วเลยทีนี้ คือผมขี้เกียจจัดของแล้วครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่ามันเยอะเกินไป มันเยอะจนเกินไปจนทำให้ผมขี้เกียจเก็บผมเลยมาจัดในนี้เลยแล้วกันนะครับ รางรถฟงรถไฟรางรถไฟมีฐานมีหินเติมทองนางธนูโหโคตรแจ๋วเลย ได้นางธนูมาด้วยฮะ แล้วได้ชุดเกราะทองครับแบบโดยไม่ตั้งใจนี่ สวยแล้วมี creeper ระเบิดด้วยไง เหลือเลือดขีดเดียวดีนะไม่ตายตายนี่ซวยเลยของกระเด็นกระจุยกระจายแล้วก็ต้องมาเก็บใหม่โอ้โหชีวิตอย่างเงี้ย มันเนี่ยโอเคนะครับ ทีนี้ผมก็เก็บของเสร็จแล้วอ่าหายกระตุกแหลกแล้วไม่มีซอมบี้นะครับมา เฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไร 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 Siren Head เหรอ เสียง Siren Head เหรอ เฮ้ยฆ่าตายแล้วไม่ยอมตาย แม่งเดี๋ยวซ้ำศพโดย Siren Siren โหดเดี๋ยวผมโหวต Siren Head นี่ มาเรามาขุดต่อกัน ขุดต่อไป redstone นะฮะ โอเค โว้ว โอเคนะครับ เราได้บล็อก เอ่อ นั้นมาแล้วภูเขานะครับ แล้วก็ได้ของ rare พรีเมียมนะฮะ รังสนูหกสิบสี่อันนะฮะ ลิ้นพันแล้วเมื่อกี้ แล้วก็แอปเปิลทอง เป็นอาหารชั้นดีนะฮะ เก็บไว้ อ้าว มันเก็บได้อันเดียวนี่หว่า แล้วทำไมมันเก็บได้อันเดียวแล้วมันคนละอันแล้วเนี่ย อันนี้แอปเปิลทอง enchant เอ้า มันคนละอันจริงๆด้วย สวยได้แอปเปิลทอง enchant ละ ก็นี่คือหิน โอ้ย เดี๋ยว Enderman มาจากไหนวะ เพาะพันธุ์ได้ไหม เพาะพันธุ์ได้ไหมเนี่ย เพาะพันธุ์ได้ไหม แล้วเราจะหา Ender Dragon ยังไงวะเนี่ย อ๋อ ต้องขุดไปจนเวลสิบห้านะครับ มันถึงจะเจอ Ender Dragon นะครับ แล้วก็ให้สะสมมังกรพวกตาอะไรอย่างงี้นะครับ เพื่อเข้าไปสู้ครับ ภารกิจของเราต่อไปคือน่าจะจบมังกรกับ Warden นะ โอเค ไม้ หินนะครับ ก็ แล้วผมจะเคลื่อนย้ายของพวกนี้ยังไงเนาะ ผมยังคิดไม่ออกเลยครับท่านผู้ชมช่วยคิดหน่อย หรือว่าจะสร้างเป็นกำแพงปิดกั้นกล่องดีแบบกำแพงปิดกั้นตรงเนี้ย แล้วก็ไปขุดฝั่งนี้อย่างเดียวอ่ะ ดีไหม น่าจะดีนะว่าไหม ผมไม่รู้อ่ะ โอเค ขุดมา ขุดปุ๊บ ขุด เพชร บล็อกเพชร บล็อกทราย แล้วก็หินนะครับ ทอง แล้วก็หินพรีเมียม แล้วก็มีเอ่อแม่นนะครับ ผมได้แม่นทองคำอารามงาม สีสวัสดสวัสดีตอนเช้า Hello oh my god fuck แม่นนะฮะ เฮ้ย ขุดต่อไปนะครับ พิกัด ศูนย์จุด เฮ้ย แมงมุมไปไหน อยู่คนอยู่นี่จะไปไหน เฮ้ย ตาบอดปะเนี่ย โอ้ย แมงมุมแม่ง แมงมุมแม่งมองไม่เห็นคน หรือว่าผมย่อเพิ่มโล่เลยทำให้แมงมุมไม่ฆ่าผม โอเค นี่คือบล็อกอะไร โอ้ แล้วมาเป็นบล็อกอย่างนี้เลยอ่ะ ต่อไปผมสร้างกำแพงแล้วตั้งแต่นี่ไปยันนู่นเลยนะครับ สวนผมทำทิ้งแล้ว เดี๋ยวผมไปซ่อมใหม่ ซ่อมสวนใหม่เลย โอ้ย แต่คลิปนี้ยังไม่ทำนะครับ ใครอยากดูว่าผมตกแต่งยังไงก็ไปติดตามที่เฟซได้เลย เฟซอะไรเอ่ย ก็นี่ครับ เฟซชื่อว่า ฟิว เอ่อ เฟซชื่อว่าอะไรวะ เฮ้ย ขึ้น ขึ้นไม้หน่อยดิ ฟิว ฟิวอะไร กาฟิว เกมมิ่ง นี่ครับ มันมีคลิปหลายนะครับที่ผมเล่นนะครับ เอ่อ เฟซนะครับ ไปดูได้นะครับ ก็แชร์ไปกันได้ มันมีหลายคลิปที่ผมเล่นนะครับ ไม่ใช่แค่ Minecraft นะครับ มี อาร์ วี Free Fire โดดร่ม มอเตอร์ไซค์ขับเล่นรับผมนี่ไง เยอะ มันเยอะนะครับ ผมเล่นเยอะ โอ้ย อ้าว โอ้ my god โอ้ย โอ้โห แล้วดูดิ โอ้โห แล้วดู ดูมันทำ โอ้โหย กล่องที่ผมขุดนี่หายเลยดูดิ โอ้ย โอ้ โอ้โห ไอ้ creeper นี่แหละคือเหตุผลที่ผมอยากสร้างกำแพงมากๆฮะ แรงเลย อู้ เก็บนะครับ อันนี้เพชรแร่นะครับ โอ้โห แล้วดู ดูมันทำดิ โอ้โห แล้วคือต้องมา มานั่งเก็บของเงี้ย นานนะเว้ย นะ โห โอ้โห ดูดิ โห แล้ว creeper ทำอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่ทันตั้งตัวระเบิดพังตุ้มเลยอ่ะ ดูมันทำดิ ผมน่าจะสร้างอะไรดี เอ้า เก็บหมดแล้วเหรอ แค่เนี้ย แค่นี้เหรอ แค่เนี้ยเหรอ อ๋อ นี่ไง เจอละ อ่า สวย ปึ๊บปึ๊บ ตอละลายตอกแตกชูอับชูอับลาลาลา อ่า เต็มพอดี อ่ะ ครบพอดี เดี๋ยวลาวานะครับ อ่ะ ที่เก็บเวล เก็บไปให้หมด ไม่ต้องเหลือซากนะครับ โอเค นี่คือเก็บของมั่วก็เก็บไป ของมันเริ่มเยอะละ เพราะตรงนู้นมันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว ถ้ามี Warden มันอาจจะพังข้าวของของผมพังทลายลงในที่สุดในทันที จนนั้นผมจึงย้ายของมาที่นี่ เพราะ creeper เพียงตัวเดียว จบ เฮ้ย โอเค ดูดิพังยับเลย ได้เวลาสร้างกำแพงละ โอเค เหลืออีกสามนาทีแล้วก็มาสร้างกำแพง มาดูกันว่าสร้างไง อย่าลืมไปติดตามเฟซด้วยนะ แล้วก็ติดตาม YouTube เฟซมีหลายคลิปที่เล่น อาจจะตลกหน่อยนะ เฟซ ก็ไม่พากเรื่อง แต่ถ้า YouTube พากมั่วนี่ เออแบบมีสิทธิ์โดนแบนผมเลยไม่พากไง เอ้า เฮ้ย ดิน นะ อืม เรียบร้อย เนี่ย ตึ๊ด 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 โอ้ย อูด อ้าว อูด เฮ้ย ฮัลโหล เอ้า เฮ้ย อูด ตีแมวแม่ง โอ้ย อูฐเนี่ย ตัวสูงใหญ่มาก แต่ทำไมถึงทำตัวได้แบบเนี้ย โอเคครับ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ก็ถึงนี้ด้วยแล้วกัน สวย ปั๊บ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  อ่า เตาเผาก็กลับหลังนะ เตาเผาสองอันกลับหลัง เฮ้ย อูฐมันจะมายืนบังอะไรเนี่ย โอเค เดี๋ยวซอมบี้เกิดซวยเลย ท็อตอยู่ไหนวะน่ะ ท็อตอยู่ไหนอันนี้อาหารรู้เลย ไม่ต้องติดตรงติดป้ายแล้วแม่งพังหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตนี้ เอ้า ติดท็อต เดี๋ยวผมซ่อมแซมก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้ดูสวยงาม อ่ะ นี่คืออาหารติดใหม่ ผมจะไม่ทำให้มันพังเด็ดขาด แป้นพิมพ์ เดี๋ยวผมไป เอ่อ ผมแบบบล็อกหินก่อนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวซอมบี้มันเกิดแล้วมันมาตีผมตาย บล็อก บล็อก อ่า นี่นี่โซนบล็อกนะครับ โซนล็อกกี้นะครับ เรียบร้อย โอเค โว้อูด อูด อูด ดูด อูด ตูด อูด ตูด เด็ด ตูด อูด อูด ไออูด นายมันขัดขวางชีวิตเราจริงๆ อูด อืม นายไม่น่ารักอีกต่อไปแล้วเจ้าอูด โอเค นี่ นี่ แล้วก็ นี่มาดิ นี่ ให้ ให้ เออ อย่างนี้ นี่ นี่ เออ ต้องงี้ดิ ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ นี่ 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 เออ ต้องงี้ แล้วก็ให้ซอมบี้มันตกลงมานะครับ อะไรว่า where is where is ตกลงจะเล่นเกมซอมบี้ปลูกผักหรือไงว่า where is where is อยู่นั่นแหละ โอ้ย มันจะ where is ไปถึงไหนวะน่ะ สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมไปดูเฟซผมด้วยนะครับ เล่นเล่นเกมทุกเกมนะครับ ไปดูได้ ไม่ต้องอายไปกดไลค์ได้นะ ไปคอมเมนต์ได้นะครับ แบบอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คอมเมนต์ เอฟ ซี ก็ได้นะครับ แบบ เอฟ ซี ครับพี่อะไรเงี้ยสุดหล่อท่อดังอะไรเงี้ยครับ ไปคอมเมนต์ได้ไม่ต้องเกรงใจ เพราะผมชอบคนคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับ โอเค ไปจบคลิปไปแค่นี้แหละ บ๊ายบายนะครับ มันยี่สิบนาทีแล้ว